โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนลงโปรแกรม Fraps นะครับ เป็นตัวเวอร์ชันถาวรนะครับ อ่ะ เริ่มลงกันเลย F P S Fraps แล้วก็เปิดโปรแกรม Fraps ขึ้นมาเลยกัน มาเลย ไปที่ Desktop อันนี้ผมก็สร้างเป็นโฟลเดอร์ Fraps นะครับ นี่ครับ ก็จะได้โปรแกรม Fraps ขึ้นมา ติดตั้งเป็นถาวร นี่นะครับ อัดได้ยาวนาน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ